ปี 66 นี้ ใครอยากที่จะรู้บ้าง ว่าเทรนการตลาดการขายที่มาแรงที่ดีเพื่อทำให้สินค้าและบริการของเรา ขายดี จะต้องทำยังไง นี่คือสิ่งที่เราหาข้อมูลเราเรียนรู้ แล้วก็เราเฝ้าสังเกตมาโดยตลอดนะครับ จากข้อมูลในสื่อต่างๆและจากที่เราสังเกตทีมงานที่น่ารักของเรา ในส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆ สวัสดีครับ เข้ามากันหรือยังครับผมทำอะไรอยู่บ้างครับ พูดคุยกันหน่อยครับผมปี 66 จะทำการตลาดยังไงทำการขายยังไง ที่ทำให้บ้านเราขายดี มาคุยกันหน่อยครับมาคุยกันหน่อย ใครที่มีประเด็นเกี่ยวกับลูกค้า ขายยากขายช้าปิดการขายไม่ได้สักที อยากที่จะให้มาฟังกันเยอะๆเสียงดังฟังชัดไหมครับใครที่เข้ามาแล้วเสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผม เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อย Enjoy Home ของเรา มีฐานลูกค้าเดิมในระดับหนึ่ง และอีกจุดหนึ่งคือการแนะนำต่อ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับ และเราสัมผัสโดยตรงคือ ลูกค้าเหนียวแน่นนี่ ลูกค้าเหนียวแน่น คือจองแล้ว ไม่ค่อยเปลี่ยนใจ มีบ้างเหมือนกันแต่โดยส่วนใหญ่คือไม่ค่อยเปลี่ยนใจ และลูกค้ารอได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากที่จะให้ทุกๆคนเก็ตนะ ลูกค้าก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อบ้านหนึ่งหลังสวัสดีครับคุณ พลุกหรือเปล่าครับ The พลุก The พลุกโฮมอ๋อ The พลึกโฮมโทษทีครับผม The พลึกโฮม คุณพงศกรสวัสดีครับ ลูกค้าก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อบ้านหนึ่งหลัง เขาดูโครงการอื่นมาพอสมควร ในวันที่เขาตัดสินใจจองบ้านจากโครงการของเรา นั่นหมายความว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มากกว่า ความสวยมากกว่าราคา เข้าใจไหมครับตรงนี้เข้าใจไหม ทีมงานเราจะต้องเก็ตเรื่องนี้ไม่งั้นเราจะวิ่ง ตามลูกค้าโดยไปสร้างบ้านหลังด้านในก่อนลูกค้าบอกว่าอยากได้ฝั่งทิศตรงนี้ตะวันออกอยากได้ หลังลึกๆก่อนแปลงใหญ่ๆก่อนทั้งที่เรามีทุนเพียงแค่หนึ่งหลังแรกด้านหน้า แต่เราไปทำตามที่เขาเรียกร้องตรงนั้นกลัวว่าเขาจะรอไม่ได้รอไม่ไหว เข้าใจสมัยนะครับเข้าใจสมัย ตราบใดที่ยังไม่มีการสลักหลัง อย่าเพิ่งหลงเข้าใจอย่าเพิ่งหลงเชื่อใครง่ายๆ ไม่งั้นผิดแผนเราทันที เพราะการที่เราไปสร้างด้านในพัฒนาด้านในเท่ากับสาธารณูปโภคของเราจะต้องมีการพัฒนาตั้งแต่แรก ซึ่งมันเกินงบเกินทุนผิดแผนของเรา ผมจะสร้างด้านหน้าก่อนคู่หน้าก่อนเสมอ ทุกๆเฟสที่ผ่านมาเพื่อที่จะพัฒนาสาธารณูปโภคเท่าที่จำเป็นและได้โอนหลังหน้าก่อน ลูกค้ารอได้เพราะเรามีอะไรบางสิ่งบางอย่างมากกว่า บ้านที่สวยมากกว่าราคาที่โดนใจเน่เพราะ ผมสื่อสารกับลูกค้า Enjoy Home เราสื่อสารกับลูกค้าโดยตลอดครับ มันจะมีเสน่ห์อะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ลูกค้าเขาอยากที่จะจับจองอยากที่จะครอบครองบ้านของ Enjoy Home ของเรา มันเป็นความรู้สึกพิเศษ เข้าใจไหมครับอยากให้ทีมงานเราเข้าถึงจุดนั้นให้ได้ ปี66เทรนการตลาดการขายที่มาแรง มีอะไรบ้างสวัสดีครับคุณรณรงค์ เข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์หน่อยนะครับขอบคุณมากๆเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์หน่อย ข้อที่หนึ่งเราจะต้องขยายแพลตฟอร์มได้แล้วนะ ขยายแพลตฟอร์มได้แล้ว ส่วนใหญ่ 99% คือเพจ Facebook ใช่ไหมครับและการตลาด Facebook โดยเฉพาะการยิงโฆษณา ส่วนใหญ่เราให้ความสำคัญตรงนี้ ทำยังไงให้โฆษณาเกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุด ลงเงินเท่าที่จำเป็นและผลตอบรับดีที่สุดส่วนใหญ่เราให้ความสำคัญตรงนี้แต่เราลืม แพลตฟอร์มใหม่ๆช่องทางใหม่ๆ อะไรนะ แหล่งคนเยอะๆมหาศาล ลูกศิษย์เรา นะครับเขาก็โดดไปแพลตฟอร์มอื่น แพลตฟอร์มอื่นที่ดังๆกันโอ้โหอยู่ตอนนี้ นะ ทำให้ได้แจ้งเกิดการติดตามเกิดการบอกต่อลูกค้าเข้าถึงมหาศาล มีคอร์สเป็นของตัวเองอะไรโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเยอะแยะมากมาย ผมก็มี แพลตฟอร์มนะครับ อื่นๆเพิ่มเติมเหมือนกัน โดยเฉพาะ TikTok ใครที่ยังไม่ได้ เล่น TikTok ยังไม่มีแพลตฟอร์มตรงนี้รีบโดยด่วน เพราะคนไปอยู่ตรงนั้นมหาศาล ต่อไปในเชิงธุรกิจเขาจะให้ความสำคัญและก็ชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้ส่วนใหญ่มันยังกระจายอยู่เห็นไหม ยังกระจายอยู่ เรื่องที่เราดูบางครั้งเราไม่ได้สนใจแต่มันก็มาขึ้น หน้า ให้เราให้ทุกๆคนเห็นเพราะว่ามันอยู่ในกระแส แต่พอถึงจุดหนึ่ง เขาจะมีการแยกสัดส่วนที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในส่วนของธุรกิจ รีบๆเลยครับผมรีบๆเลย ยังไม่มีคนทำมากสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะสนุกสนานกันอยู่ โอเคไหม แล้วล่าสุดก่อนหน้านี้ก็มีการโฆษณาแล้ว โฆษณาเก็บเงินก่อนด้วยนะ เก็บเงินก่อนด้วย นะครับ ไปสัมพันธ์กับข้อ2คือ โคตรถูก เมื่อเทียบกับแพลตฟอร์มอื่นยังถูกมากๆบอกไว้เลย เหมือนช่วงแรกๆของแต่ละแพลตฟอร์มเลย มันคือโอกาสนะครับเราซึ่งมาพอสมควรแล้วเราจะต้องรีบจับจองพื้นที่ตรงนี้โดยด่วนเลย เทรนการตลาดการขายปี 66 นี้อยากให้ทีมงานเรา กระโดดไปเล่นแพลตฟอร์มอื่นๆด้วย ไม่ใช่เอาเงินมาลงแต่จุดเดียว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 แล้วไม่เกิดผลลัพธ์ แต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ลองไปเล่นแพลตฟอร์มอื่นๆแล้วถ้าถึงจุดหนึ่ง นะครับที่เราสามารถที่จะ ยังไงนะ สื่อสารกับกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น เราถือว่าเป็นต้นๆถือว่าเป็นต้นๆแล้วค่าโฆษณายังถูกมากๆ แต่เขาเก็บเงินก่อนเขาเก็บเงินก่อน เหมือนทาง Facebook เขาก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะปีนี้ ที่ ฟังข้อมูลแว่วๆมาคือเขาจะเปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนคือ เก็บเงินก่อนก่อนหน้านี้เราโฆษณาก่อนนะแล้วเขาวางบิลมา แรกๆยังไม่บวก 7% นะครับ หลังๆมานี้คือบวก 7% ทันทีแต่โฆษณาไปก่อนแล้วเขาวางบิลมา ถ้าชำระช้าก็มีการชะลอมีการระงับบัญชีแต่พอชำระแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ ต่อไปเขาจะเก็บเงินล่วงหน้าก่อน เหมือนกัน TikTok เขาเก็บเงินล่วงหน้าก่อนนะ โอ้ยเก็บเงินล่วงหน้าแล้วจะไปปิดตอนไหน <laughs> แล้วจะคืนเงินกันยังไงนี่คือรายละเอียดที่จะต้องไปดูกันนะครับ แต่การเข้าถึงคน ไม่ธรรมดาสวัสดีครับนายหัว บ้านณัฐเศรษฐ์ศิริปาจีน คุณไพบูลย์ สวัสดีนะครับขอบคุณมากๆครับผมน้องบอสสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ มีทีมงาน FC สอบถามมา ว่า มีเทคนิคนะครับหรือว่ามีวิธีการอะไรไหมที่จะให้น้องๆเพื่อนๆมา เขาเรียกอะไรนะมารีวิวมาอัดคลิปอัดเสียงเหมือนน้องบอสบ้างเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ ของหลายๆท่านนะครับหลายๆโครงการอยากที่จะให้น้องๆมาทำแต่น้องๆแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงทำไม่เป็นแล้วไม่มีแรงบันดาลใจไม่มี สิ่งอะไรล่ะสิ่งกระตุ้นอยากที่จะทำอ่ะ บอสมีเทคนิคยังไงที่ทำให้ตัวเองอยากที่จะทำ หรือว่ามีเคล็ดลับแบบไหนที่ เฮ้ย ผมทำได้ผมอยากทำผมอยากช่วยพ่ออะไรเงี้ยเรามียังไงมีวิธีคิดยังไง
ที่ วิธีคิดของผมก็คือ
ที่
พ่อบอกว่าถ้าช่วยงานพ่อบ่อยๆอะไรอย่างนี้พ่อจะได้มีเงินเยอะแล้วก็ออกรถใหม่หรือไวๆ
เป้าหมายของน้องบอสคือวิธีการตั้งเป้าหมายเป็นการตั้งเป้าหมายร่วมกัน เป็นการตั้งเป้าหมายร่วมกันภายในครอบครัว สิ่งที่น้องบอสจะสื่อนะคือภายในครอบครัวเรามานั่งคุยกัน นี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆครอบครัวยังไม่ค่อยเคยทำนะคือการตั้งเป้าหมายร่วมกัน เราสี่คนผมเจรถน้องบอสเวทเวลาเราขับรถไปไหนไปไหนหรือว่าเรากินอะไรเราก็จะนั่งคุยกันเฮ้ยเรามีเป้าหมายอะไรร่วมกันดีไหมสักอย่างหนึ่งแล้วน้องบอสทำอะไรได้บ้างเบสทำอะไรได้บ้างเจรถทำอะไรได้บ้างพ่อทำอะไรได้บ้างเป็นการตั้งเป้าหมายร่วมกันน้องบอสเขามีเป้าหมายร่วมกันกับพ่อในบางเรื่อง จึงเป็นแรงกระตุ้นที่ทำให้เขาอยากที่จะทำ เป็นสิ่งดีๆแต่เป็นการทำคลิปสั้นๆรีวิวสั้นๆนะครับต่อไปก็พัฒนามากขึ้นมากขึ้น โอเคขอบคุณมากๆคร
คัรับ
บ ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมลูก ไม่ยากเลยนะครับเพราะมันเป็นการกดแล้วก็อัดทีละ step ทีละ step ถ้าเสียงไม่ดีไม่ได้แล้วก็ย้อนกลับมาใหม่แล้วก็อัดใหม่ น้องบอสก็กลับไปกลับมาพอสมควรเหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมขอบคุณมากๆน้องบอส ย้อนกลับมาในประเด็นของเราที่เราคุยกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมกับทีมงานเราทำด้วยนะผมน้องบอสน้องเบสเจรถทำด้วย ขยายแพลตฟอร์มใหม่โดยด่วน โดยเฉพาะ TikTok ใครท่านเจ้าของโครงการท่านใดที่ยังไม่มียังไม่เล่น รีบโดยด่วนเลยเพราะค่าโฆษณายังถูกอยู่ข้อ3พื้นที่ยังอีกมหาศาล มันจะเป็นเหมือนยุคแรกๆของ Facebook เลยนะ ยุคแรกของ Facebook โพสต์อะไรไปยังไงก็ถึงคนหมดนิดๆหน่อยๆก็ได้ก็ใช่เลยแต่ความพิเศษของแพลตฟอร์มใหม่ตัวนี้คือ นะครับ ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับฐานแฟนไม่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้ติดตาม มันสามารถเข้าถึงได้เลยถ้ามันอยู่ในกระแส เมื่อก่อนจะต้องมีเกี่ยวข้องกับผู้ติดตาม เป็นคอนเทนต์ที่ ตรงประโยชน์ นะครับช่วยเหลือแบ่งปันอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถึงจะเข้าถึงกลุ่มของคนที่สนใจในด้านนั้นๆแต่แพลตฟอร์มตัวนี้ความพิเศษของมันคือ กระจาย เด็กน้อยวัยรุ่น คนโตคนแก่ <laughs> ได้ดูคลิปเดียวกันหมด แล้วลองสังเกตดูสิ ลองสังเกตดูถึงแม้ว่าเราจะใส่ความสนใจไปแต่มันก็จะมีตัวไหนที่มันเป็นกระแสแรงๆมาก็ยังขึ้นมาเหมือนเดิม ไม่ต้องรอฐานแฟนเยอะแยะมากมายไม่ต้องอดใจรอนานอะไรขนาดนั้นแล้ว แต่พาตัวเองมาอยู่ในกระแสให้ได้ ข้อ3รีบจับจองพื้นที่โดยด่วนเลย อันนี้ถือว่าเป็นต้นๆนะเหมือนอย่างตอนที่เราตั้งเพจแรกๆแป๊บเดียวโอ้โหคนตามหลักหมื่น <laughs> พอมาช่วงท้ายๆหืดแทบจับก็จะได้หลักสิบหลักร้อย ทุกวันนี้เพจ Facebook ของผม ขอบคุณ FC ขอบคุณทีมงานมากๆนะครับก็ค่อยๆขยับขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิดแต่เป็นสิ่งดีๆแต่ถ้าว่าจริงๆก็คือถือว่าสุดยอดมากๆแล้วจากจุดที่เราเดินทาง แรกๆมาจนถึงวันนี้ นะครับเพราะปัจจุบันนี้คนเห็นน้อย แต่ตอนแรกๆนี่ดีมากๆน้องเบสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สร้างผลงานกี่คลิปแล้ว
หนึ่ง
1คลิปโอ้ น้องเบสคือคนถ่ายวิดีโอถ่ายรูปถ่ายอะไรให้พี่บอสสร้างผลงานประมาณ1คลิปนะครับสร้างผลงานประมาณ1คลิปกำลังเรียนรู้กับพี่บอสอยู่เร็วๆนี้น้องเบสก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะทุกอย่างเกิดจากการเรียนรู้ อยู่ใกล้อะไรก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมลูก
ครับ
เนี่ยขอบคุณมากๆเอาหน่อยเอาหน่อย แล้วเจอกันครับผม ถือว่าเป็นต้นๆนะเราต้องรีบจับจองพื้นที่โดยด่วน พอเราจับจองพื้นที่ได้แล้วเราก็รันของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอมีช่องทางอื่นมาใหม่ปุ๊บเราก็เอาตัวนี้แหละ ไปหย่อนลงไปอีก <laughs> ไปหย่อนลงไปอีก แพลตฟอร์มใหม่ที่มีกลุ่มคนมหาศาลไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเสมอไปนะ อะไรที่เรามีอยู่แล้วเราสามารถนำมาต่อยอดได้แล้วก็บวกของใหม่เข้าไป เราจะเหนื่อยน้อยลง ทำหนึ่งครั้งสร้างพลังทวีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งดีๆข่าวดีคือยังเป็นต้นๆอยู่ โดยเฉพาะการสร้างบ้านขายยังเป็นต้นๆอยู่รีบๆเลยนะครับ ลูกศิษย์เนี่ยโอ้โหแซงไปหลายคนแล้วมีคนติดตามหลักหมื่นหลักแสนไปแล้ว มันเกิดช่องทางการขายเกิดขึ้นไง ช่วยเขาแก้ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ เทรนการตลาดการขายในยุคปัจจุบันนี้ รีบเปลี่ยนแพลตฟอร์มรีบขยายไม่ใช่เปลี่ยนรีบขยายแพลตฟอร์มโดยด่วน ค่าโฆษณายังน้อยอยู่ พื้นที่ยังอีกมหาศาล ในเชิงธุรกิจนะยังอีกมหาศาลส่วนใหญ่คือในเรื่องของ entertain แต่เรามีทั้ง ข้อมูลความรู้ธุรกิจแล้วก็ entertain เนี่ยเราต้องมี entertain ด้วยนะฮะ และเทรนปี 66 นี้ เมื่อเราอยู่ทั้งแพลตฟอร์มเดิมแพลตฟอร์มใหม่นะครับ สิ่งที่ทุกๆคนต้องสังเกตคือวิดีโอสั้นบวกเรื่องเล่า วิดีโอสั้นบวกเรื่องเล่า สังเกตดูไหมบางคนไม่เคยเห็นหน้าเลย เห็นแต่วิดีโอสั้นๆปุ๊บแล้วเขาก็ ใส่เสียงของเขาลงไป ใส่คอนเทนต์ของเขาลงไป โดยที่เราไม่รู้เลยนะ ว่าคนนี้คือใครมาจากไหนยังไง แต่สร้างผลกระทบมหาศาล Facebook ก็มีแล้วนะ วิดีโอสั้นมีแล้วแต่พอเปิดขึ้นมามันไม่ขึ้นวิดีโอสั้นเหมือนแพลตฟอร์ม TikTok เขาไง สังเกตดูสิ ที่จริงเขาก็มีสักพักแล้วล่ะครับมีสักพักใหญ่แล้วแต่พอเปิดหน้าจอขึ้นมา มันไม่ได้มาขึ้นเหมือนของเขา key คืออะไรรู้ไหม key คือ2วินาทีแรกไง สวัสดีครับพี่ต้อมท่านเจ้าของโครงการนะครับสุดยอดมากๆขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับพี่ต้อมที่ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ยกเสาเอกเสาโทเฟสใหม่ล่าสุด น่าจะเป็นเฟสที่10แล้ว <laughs> และขอแสดงความยินดีกับท่านเจ้าของโครงการท่านอื่นๆด้วยนะครับที่ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีต้นปี66นี้ขึ้นเฟสใหม่หลายๆท่าน ปรบมือรัวๆปรบมือรัวๆสุดยอดสุดยอดทุกคนมีเป้าหมาย จัดไป นะ ย้อนกลับมาในเรื่องของวิดีโอสั้นของเรา สังเกตดูพอ คีย์ของมันคือ2วินาทีแรก เราจะทำยังไงให้ดึงดูดสายตาคนหยุดนิ้วคนได้ เราสังเกตดูสิพอ TikTok เปิดไปปุ๊บมันเป็นวิดีโอเลยมันขยับเลยมันเคลื่อนไหวเลยแล้วมันไม่ได้ขึ้นมาโดยที่เฮ้ยไม่ได้รู้สึกอะไรน่าเบื่อมันเป็นการสนุกดึงดูดอยู่ในกระแสอยู่แล้วไง พอคนหลงเข้าไป สะกดสายตาหยุดนิ้วคนได้ จาก2วิเป็น1นาที3นาที5นาทีเผลอไปเดียวเป็น1ชั่วโมง เป็นอย่างนี้เลย มหาศาล แต่แพลตฟอร์มอื่นๆพอเปิดเข้าไปปุ๊บ มันนิ่งอ่ะมันนิ่งเข้าใจไหมครับมันนิ่งอ่ะมันไม่ว้าวอ่ะ นี่แหละ ดังนั้น ทีมงานเราให้ความสำคัญกับวิดีโอสั้น วิดีโอสั้นแล้วก็เรื่องเล่า อาจจะไม่เห็นหน้าเราหรือเห็นหน้าเราบ้างเป็นครั้งคราว ไม่เป็นไร ยัง work อยู่ยัง work อยู่ หน้างานเราไปถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ15วิ 30 วิ1 นาที เดี๋ยวนี้ถ้าเกิน1 นาทียังรู้สึกว่านานแล้วนะ ถ้าเกิน1 นาทีรู้สึกว่านานแล้ว แล้วเราก็ใส่คำพูดของเราเข้าไปบ้างหรือว่าอัดหน้าตาเราแล้วก็เราก็บรรยายที่หลังได้เหมือนกัน เปลี่ยนเป็นเสียงลูกเราบ้าง เป็นเสียงผัวเราบ้างเป็นเสียงเมียเราบ้างเป็นเสียงคนสองคนร่วมกันบ้าง เข้าใจไหมเป็นการเล่าอ่ะเป็นการเล่า หน้างานเราไลฟ์สไตล์เราไปเที่ยวไปอะไรเงี้ย ให้มันเกิด การเดินทางเกิด story เกิดขึ้น พอถึงจุดหนึ่ง นะครับนำไปสู่การขายเกิดขึ้น นำไปสู่การขายเกิดขึ้น โอเคไหม นะครับลูกค้าก็จะถาม นะครับพี่โครงการพี่อยู่ที่ไหน ติดตามมาสักระยะหนึ่งแล้ว บ้านมีคุณภาพมากๆใช้อิฐมอนอิฐแดงซึ่งโครงการอื่นไม่มีแล้ววงเล็บยังคงมีเสาอยู่ เสาอะไรเสาบ้าน <laughs> ยังคงมีเสาบ้านอยู่โครงการอื่นไม่มีเสาบ้านแล้วพี่หนูงงมากๆเลยแน่ หยอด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  เห็นไหมครับ เพราะเราไม่รู้ว่าใครต่อใคร ดูเราบ้าง นะครับมีโอกาสได้เห็นคลิปสั้นๆของเราบ้าง นี่คือการตลาดการขายปี 66 นี้ซึ่งยังคงมาแรงอยู่นะครับยังคงมาแรงอยู่ ใครที่ยังไม่ได้ทำรีบทำซะใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆที่ผมว่ามาเนี่ย รีบซะเดิมๆไม่ได้อีกต่อไป และไม่ต้องไปยึดติดนะไม่ต้องไปยึดติดว่าฉันจะต้องอยู่จุดนี้เท่านั้นฉันจะต้องเอา อะไรช่องทางนี้ให้ดังเท่านั้นไม่ใช่ อะไรที่มาแรงมาเป็นกระแส เราก็ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ พัฒนาได้หมดเช่นกัน แล้วใช้พลังน้อยมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับงานอาชีพธุรกิจอื่นใช้พลังน้อยมากๆยกตัวอย่างทีมงานเราบางท่านเห็นผม นะครับไลฟ์ ทำวิดีโอทำคอนเทนต์นะครับพิมพ์อะไรต่างๆโพสต์ลงไปเนี่ย เยอะบ้างน้อยบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเยอะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่จะเยอะ ไม่ได้เหนื่อยอะไรนะครับไม่ได้เหนื่อยอะไรเลยและไม่ได้หนักใจอะไรเลยไม่ได้เครียดหรือว่ากังวลอะไรเลย เมื่อเทียบกับ ธุรกิจเดิมอาชีพเดิมงานเดิม รายได้แบบเดิมๆก่อนหน้านี้3 ปี 5 ปี 10 ปีที่ผ่านมา คนละเรื่อง นะเราก็เลยสามารถทำได้อีกเรื่อยๆทำได้อีกเรื่อยๆ ต้องเข้าใจเรื่องนี้นะ ก่อนหน้านี้เรามี การเดินทางมายังไงแล้วปัจจุบันนี้เราแตกต่างเปลี่ยนแปลงยังไง มันไม่ได้สูญเปล่าหรือว่าได้หรือว่าไร้พลังงานหรือว่าไร้พลังอะไรเลยนะที่ว่าทำไป ทุกอย่างยังคงมีผลลัพธ์ในทางที่ดี บางคนทำคอนเทนต์ไลฟ์คลิปต่างๆ5คลิป10คลิปลูกค้ายังไม่ตอบรับมาสักหลังหนึ่งยังไม่ทักมาสักคน เราเข้าใจว่า คงขายไม่ได้แล้วแหละ คงหมดโอกาสแล้วแหละ หารู้ไหม เมื่อเทียบกับการตลาดการขายหรือว่าช่องทางการสื่อสารแบบเดิมๆ ใช้ทุนและพลังโคตรเยอะกว่านี้มหาศาล แต่เราก็ยังทำ แต่พอมาทำตรงนี้แค่เพียงแค่นิดเดียวเองนะเพียงแค่นิดเดียวเองนะ ทำไมไม่ทำต่อไปล่ะครับ จริงไหมทำไมไม่ทำต่อไป5 นาที10 นาทีเนี่ยไม่ได้สูญเสียพลังงานอะไรจนรู้สึกว่าเหนื่อยล้าท้อแท้เลยไม่ใช่ทำต่ออีกทำได้อีก จนกว่ามันจะโดนจนกว่ามันจะใช่มันคือช่องทางที่ดีสุดๆแล้ว นะครับ เทรนคือวิดีโอสั้น บวกเรื่องเล่าโอเคไหม จัดไปยังคงได้อยู่ เน้นโฟกัสที่วิดีโอภาพเคลื่อนไหวนะ ได้อยู่ได้อยู่หรือเป็นภาพนิ่งแล้วเราก็มาใส่เป็นลักษณะของภาพที่เป็นวิดีโอก็ได้ไม่ว่ากันตรงนั้นแต่มีเสียงของเรามีการเล่าเรื่องมีเรื่องราวมี story เกิดขึ้น นำไปสู่การขายเกิดขึ้นในโอกาสต่อไป โอเคนะครับ มหาศาลมหาศาลบอกไว้เลย ส่วนใหญ่เขายังมาสาย entertain สายข่าวลบๆแย่ๆกันอยู่นะต่อไปเขาจะแยกส่วนให้มันชัดเจนมากกว่านี้ พอถึงเวลานั้นแหละครับเราคือ ต้นๆเราคือต้นๆแต่เป็นเหมือนเพจสมัยก่อนที่ โพสอะไรไปก็เข้าถึงได้หมดเลยแป๊บเดียวคนตามหลักหมื่นหลักแสน หลักหลายแสนหลักล้านแต่ไปพอไปดู การเข้าถึงนะครับ ดู การมีผลกระทบกับคน ไม่เท่าไหร่ เพราะอะไรเพราะเมื่อก่อนคนทำน้อยไง เขาก็เลยต้องการที่จะกระจายให้คนเห็น สาดออกไปเลยเพื่อให้เกิด คนมาอยู่ในแพลตฟอร์มของเขามากๆอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะบอกกันเลยนะครับและแล้วก็มีค่าโฆษณาเกิดขึ้นจนได้แต่ยังถูกมากๆโอเคนะครับข้อที่5ข้อที่5เทรนที่เราจะต้องเข้าใจข้อที่5คือ ครอบครัว ครอบครัว เข้าถึงคนได้ดีกว่าเข้าถึงคนได้ดีขึ้น อย่าไปโดดเดี่ยว อย่าไปแบบไม่มีที่มาที่ไปเลย ไม่เข้าถึงคน ลองสังเกตดูสิ การที่เรา วงเล็บเต้นคนเดียว <laughs> การที่เราเต้นคนเดียวกับการที่เราเต้นกับสามีเรากับภรรยาเรากับลูกเราเนี่ย แตกต่างกันมหาศาล ไม่เชื่อพอจบไลฟ์นี้ เราไปทำคลิป2คลิป นะครับเทียบกันดูนะว่าแบบไหนจะเข้าถึงคนได้มากกว่ากันคลิปแรกเราเต้นคนเดียว นะครับหรือว่า cover ก็ได้อะ cover คนเดียว กับอีกคลิปหนึ่งเราเต้นกับลูกเรา กับแฟนเรา หรือว่าเรา cover นะครับ กับลูกเรา บอกไว้เลยครับแตกต่างมหาศาล นี่คือเทรนที่เราจะต้องรีบเข้าใจกระแส แล้วก็รีบจับ หนึ่งคลิปของคุณณปัจจุบันนี้ สร้างความแตกต่างมหาศาล ผมก็ทำสนุกสนุกเหมือนกันนะ <laughs> บางที แต่ข้อดีคือเรามีฐาน FC เดิมอยู่แล้วเรามีลูกศิษย์ที่น่ารักของเราอยู่แล้ว และเรามีธุรกิจรองรับอยู่แล้ว การทำมันก็เลยสนุกสนุก นะครับอยากให้เรารู้สึกประมาณนี้ นะครับคือเราทำโดยผ่อนคลายเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราได้พูดคุยที่เราได้แบ่งปันไม่อยากให้ตั้งหน้าตั้งตาว่ามันจะต้องเกิดรายได้ต้องเกิดรายได้ มันจะกลายเป็นเครียดไป โอเคไหม นะครับ ลองไปดูสำคัญมากๆในส่วนของ ความสัมพันธ์การเข้าถึงอะไรพวกนี้ มันคือตัวตน มันคือตัวตน เราลองสังเกตดูสินะครับบางคนไม่รู้โผล่มาจากไหนเฮ้ย บางครั้งก็ไม่มีเหตุและผลก็งงเหมือนกันนะครับบางครั้งก็ไม่มีเหตุและผลว่าเฮ้ย คนเขาดูประมาณนี้เหรอ <laughs> แค่นี้คนก็ดูแล้วเหรอแค่นี้ก็ สามารถเป็นประโยชน์คนแล้วเหรอแต่มันคือการ entertain ไง มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างไง ฮะแต่มันอาจจะมาเร็วหน่อยนะแต่เร็วไม่เท่าไรเร็วไม่เป็นไรไม่ได้หมายความว่าเร็วแล้วเราจะไม่มีโอกาสมันเร็วแต่ถ้ามาเร็วแล้วมันใช่มันโดนเราได้จับจองน่านน้ำแล้วเราได้จับจองพื้นที่แล้ว หลังจากนั้นเราก็จะมีทีมงานที่น่ารักของเรา โอเคนะครับ แพลตฟอร์มไหนมาแรงมาเร็ว จัดไป อย่าไปยึดติดบอกเลยนะ โฆษณาแบบเก่าๆแบบเดิมๆ แทบจะไม่ถึงคนถึงแต่ไม่ตรงกลุ่มและไม่เกิดการขายเกิดขึ้น มันจะใกล้เคียงกับ ออฟไลน์แล้ว ค่าโฆษณาในแพลตฟอร์มเดิมๆจะใกล้เคียงกับออฟไลน์แล้วนะครับ แล้วต่อไปเขาจะหักเงินเราทันทีด้วย บวก 7% แล้วก็หักทันทีล่วงหน้าถ้าไม่มีเงินในบัญชีจบ เมื่อก่อนยังมีการ ยังไงล่ะสาดออกไปก่อนนี่ปล่อยออกไปก่อน ถ้าดูแล้วตอบรับดีขยายต่อดูแล้วไม่ work รีบปิด <laughs> เป็นบวกนิดหน่อยรีบปิดเมื่อก่อนยังเป็นภาพงี้อยู่นะ ต่อไปต้องมีเงินในบัญชีครับคุณถึงจะมีโอกาสเข้าถึงคนได้มากขึ้น แต่แพลตฟอร์มใหม่ที่เราคุยกันอยู่ คือโอกาสอันมหาศาล โอเคไหม และในเชิงธุรกิจเขาจะ จัดสรรให้มันชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นในโอกาสต่อๆไป รีบเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำกันนะครับไม่ต้องรอพร้อม ขอให้ทุกๆคนมีพื้นที่มีน่านน้ำเป็นของตัวเองมีฐานแฟนฐาน FC เป็นของตัวเอง เพื่อเกิดยอดขายที่ง่ายที่ชิล ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนการขายยังคงเกิดขึ้นนี่คือยุคปัจจุบันที่ทุกๆคนจะต้องเข้าใจ แต่ถ้าเราคิดว่าเอ้ยมันจะต้องเปิดหน้าร้านจะต้องลงทุนจะต้องเหนื่อยก่อนถึงจะเกิดการขายเกิดขึ้น ถ้าปิดหน้าร้านแล้วไม่เกิดการขายเกิดขึ้นเราก็จะต้องเหนื่อยไปตลอด รีบ คว้าโอกาสตรงนี้ซะ แล้วเจอกันนะครับผมประมาณนี้นะสั้นๆง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณธนภัทรพี่ต้อม นายหัว บ้านนัดเซซิลิ และทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับ อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ ยุคนี้ไม่ใช่ยุคของคนหล่อคนสวย ไม่ใช่ยุคของอะไรล่ะละครมายงมายาอะไรอีกต่อไปเป็นยุคของความจริงครับ เป็นยุคของความจริง แล้วเจอกัน สวัสดีครับบ๊ายบาย